ลองนึกภาพดู คุณตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวทั้งที่ห้องเย็น หรือรู้สึกคันไปทั่วร่างกาย นอนไม่หลับ คุณคิดว่าเป็นเพราะอากาศความเครียด หรือแค่คงไม่เป็นอะไร แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากตับของคุณล่ะ ตับอวัยวะที่ทำงานเงียบๆ รับผิดชอบภารกิจนับร้อยในร่างกายอาจกำลังร้องขอความช่วยเหลือโดยที่คุณไม่รู้ตัว
ในวิดีโอวันนี้เราจะเผย เจ็ด สัญญาณเตือนของโรคตับที่ปรากฏในตอนกลางคืน ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนมักมองข้าม สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวก แต่เป็นคำเตือนล่วงหน้าถึงปัญหาร้ายแรง เช่น ตับอักเสบ ตับไขมัน หรือแม้แต่ตับวายที่สำคัญ คุณจะได้เรียนรู้วิธีจดจำสัญญาณเหล่านี้ เข้าใจสาเหตุและวิธีปกป้องตับของคุณตั้งแต่วันนี้
คุณเคยรู้สึกคันไม่หยุดในตอนกลางคืน หรือตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าทั้งที่หลับเพียงพอหรือไม่ แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ เพราะมันอาจช่วยให้คุณและคนอื่นคนอื่น รับรู้ปัญหาได้เร็วขึ้น มาเริ่มสำรวจสัญญาณแรกกันเลย
สัญญาณแรก เบื่ออาหารตอนกลางคืนตับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เริ่มด้วยสัญญาณแรกที่หลายคนมองข้าม เบื่ออาหารตอนกลางคืน คุณนั่งหน้าจานอาหารโปรด แต่ไม่อยากแตะต้องเลย แม้จะยังไม่ได้กินอะไร ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ อย่าคิดว่าเป็นแค่ความเหนื่อยล้า ตับวีรบุรุษเงียบของร่างกายอาจกำลังส่งสัญญาณเตือน สัญญาณนี้คืออะไร ทำไมน่ากังวล และคุณควรทำอะไร มาหาคำตอบกัน
นี่ไม่ใช่แค่วันนี้ไม่หิว แต่เป็นการที่คุณไม่อยากกินอาหารตอนกลางคืนต่อเนื่อง บางครั้งรู้สึกอืดหรือคลื่นไส้ ตับทำหน้าที่เหมือนโรงงานแปรรูปของร่างกาย ช่วยย่อยอาหารและควบคุมความหิว เมื่อตับเสียหายเช่น ในตับไขมันหรือตับอักเสบ มันทำงานไม่ราบรื่น ทำให้คุณหมดความสนใจในอาหาร ลองนึกภาพตับเป็นเชฟ ถ้าเชฟหมดแรง อาหารก็ไม่น่ากิน และคุณก็ไม่อยากกินอะไร
การเบื่ออาหารอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของตับไขมัน ซึ่งเกิดจากการกินอาหารทอดหรือขาดการออกกำลังกาย ถ้าปล่อยไว้ อาจกลายเป็นตับอักเสบหรือตับแข็ง ซึ่งทำลายตับอย่างรุนแรง เมื่อคุณกินน้อยลง ร่างกายขาดสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมตับ สร้างวงจรอันตราย ตับอ่อนแอทำให้คุณเบื่ออาหาร และการขาดสารอาหารทำให้ตับยิ่งแย่ลง ผลคือความเหนื่อยล้า น้ำหนักลดและสุขภาพทรุด อย่ามองข้ามสัญญาณนี้
ถ้าคุณไม่อยากกินตอนกลางคืนบ่อยๆ พร้อมกับรู้สึกเหนื่อยหรือไม่สบายท้องด้านขวาบนให้ระวัง ลองกินอาหารเบาๆ เช่น ซุปผัก ถ้ายังไม่ดีขึ้นใน สองถึงสาม วัน ให้ไปพบแพทย์และขอตรวจค่าเอนไซม์ตับหรืออัลตราซาวนด์ตอนนี้คุณช่วยตับได้ด้วยการดื่มน้ำให้เพียงพอ ลดอาหารทอด เพิ่มบรอกโคลีหรือชาเขียว และเดิน ยี่สิบ นาทีทุกวัน ก้าวเล็กๆ เหล่านี้สร้างความแตกต่างใหญ่ได้ คุณเคยรู้สึกไม่อยากกินอาหารเย็นทั้งที่ท้องหิวไหม หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับเหนื่อย เช่น กินดึกหรือดื่มเหล้า แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ ประสบการณ์ของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ปัญหา ถ้ามีเคล็ดลับฟื้นฟูความอยากอาหาร แชร์มาเลย
สัญญาณที่สอง คันตอนกลางคืน ตับกำลังส่งสัญญาณอะไร ต่อด้วยสัญญาณที่สอง คันไม่หยุดตอนกลางคืน คุณเคยรู้สึกคันทั่วตัวขณะนอนบนเตียง โดยเฉพาะที่ฝ่ามือหรือฝ่าเท้าจนหลับไม่ได้หรือไม่ อย่ารีบคิดว่าเป็นภูมิแพ้หรืออากาศ อาการคันนี้ โดยเฉพาะเมื่อรุนแรงตอนกลางคืน อาจเป็นสัญญาณอันตรายจากตับมาดูกันว่าทำไมมันเกิดขึ้นและคุณต้องทำอะไร
นี่ไม่ใช่แค่คันธรรมดา แต่เป็นอาการคันลึกติดต่อกัน มักรุนแรงตอนกลางคืน จนอยากเกาจนผิวแดง ตับทำหน้าที่เหมือนโรงงานกรองของร่างกาย ขจัดสารพิษและเกลือน้ำดีออกจากเลือด เมื่อตับเสียหายเช่น ในตับอักเสบหรือตับไขมัน มันกรองไม่ดี ทำให้เกลือน้ำดีสะสมใต้ผิว เกิดอาการคัน ลองนึกภาพตับเป็นเครื่องกรองน้ำ ถ้าเครื่องอุดตัน น้ำสกปรกไหลออกมา และร่างกายคุณจมในสารที่ทำให้คัน
อาการคันตอนกลางคืนอาจบ่งบอกถึงปัญหาตับร้ายแรง เช่น ตับอักเสบหรือท่อน้ำดีอุดตัน เกลือน้ำดีที่สะสมไม่เพียงทำให้คัน แต่ยังทำลายผิวและสุขภาพโดยรวม ถ้าไม่แก้ไข อาจกลายเป็นตัวเหลืองหรือตับวาย ดังนั้นถ้าคุณคันตอนกลางคืนบ่อยๆ โดยเฉพาะที่ฝ่ามือและฝ่าเท้า อย่ามองข้ามนั่นคือเสียงร้องขอจากตับ
ถ้าคุณรู้สึกคันต่อเนื่องตอนกลางคืน พร้อมกับเหนื่อยหรือผิวเริ่มเหลือง ให้ระวัง ลองอาบน้ำอุ่นและใช้ครีมบำรุงไร้กลิ่น ถ้าคันไม่ลดใน สองถึงสาม วัน ให้ไปพบแพทย์และขอตรวจเลือดหาค่าบิลิรูบินหรือเอนไซม์ตับ ตอนนี้ให้รักษาผิวสะอาด ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงอาหารทอด และเพิ่มอาหารอย่างหัวบีทหรืออาร์ติโชกเพื่อช่วยตับ การนอนหลับสม่ำเสมอก็ช่วยลดความตึงเครียดของตับได้ คุณเคยคันตอนกลางคืนจนนอนไม่ได้หรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับเหนื่อย เช่น กินอาหารมันมาก แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ปัญหา ถ้ามีเคล็ดลับลดอาการคัน แชร์มาเลย
สัญญาณที่สาม ตัวเหลืองสัญญาณฉุกเฉินจากตับ ต่อด้วยสัญญาณที่สาม ซึ่งมองข้ามไม่ได้ ตัวเหลือง คุณเคยส่องกระจกแล้วตกใจเพราะผิวหรือตาขาวมีสีเหลืองอ่อน โดยเฉพาะเห็นชัดตอนกลางคืนใต้แสงไฟหรือไม่ อย่าคิดว่าเป็นเพราะแสงหรือนอนน้อย ตัวเหลืองเป็นหนึ่งในคำเตือนร้ายแรงที่สุดจากตับ และถ้าคุณเห็นสัญญาณนี้ ถึงเวลาต้องลงมือทันทีมาดูกันว่าทำไมมันเกิดขึ้นและคุณต้องทำอะไร
ตัวเหลืองคือภาวะที่ผิว ตาขาว หรือเยื่อเมือกเปลี่ยนเป็นสีเหลือง มักชัดเจนตอนกลางคืน สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อตับไม่สามารถจัดการบิลิรูบินของเสียจากเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลาย ตับที่แข็งแรงจะกรองบิลิรูบินออกจากเลือด แต่เมื่อตับเสียหายเช่น ในตับอักเสบ ท่อน้ำดีอุดตัน หรือตับไขมันรุนแรงบิลิรูบินสะสม ทำให้ผิวและตาเปลี่ยนสี ลองนึกภาพตับเป็นตัวกรองกาแฟ ถ้าตัวกรองอุดตัน กาแฟจะค้าง และร่างกายคุณ จมในบิลิรูบิน
ตัวเหลืองไม่ใช่แค่ปัญหาด้านความงาม มันบ่งบอกว่าตับกำลังมีปัญหาร้ายแรง เช่น ตับอักเสบเฉียบพลัน ท่อน้ำดีอุดตัน หรือแม้แต่ตับวาย ถ้าไม่แก้ไขทันเวลา ความเสียหายของตับอาจถาวร ส่งผลต่อร่างกายทั้งหมด ดังนั้น ถ้าคุณเห็นผิวหรือตาเป็นสีเหลือง แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณให้ตรวจทันที ถ้าผิวหรือตาของคุณมีสีเหลือง พร้อมกับเหนื่อยหรือปัสสาวะสีเข้ม อย่ารอช้า ส่องกระจกใต้แสงขาวเพื่อดูให้ชัด ถ้าสัญญาณนี้ยาวนาน สองถึงสาม วัน ให้ไปพบแพทย์และขอตรวจเลือดหาค่าบิลิรูบินหรืออัลตราซาวนด์ตับ ตอนนี้คุณช่วยตับได้ด้วยการดื่มน้ำให้เพียงพอ งดเหล้า ลดอาหารมัน และกินอาหารอย่างหัวบีทหรืออาร์ติโชก การนอนหลับสม่ำเสมอก็ช่วยตับฟื้นตัว คุณเคยเห็นผิวหรือตาของตัวเองเป็นสีเหลืองหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับหนัก เช่น ดื่มเหล้าบ่อยๆ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยชีวิตใครบางคนจากความเสี่ยงร้ายแรง ถ้ารู้เคล็ดลับดูแลตับ แชร์มาเลย
สัญญาณที่ สี่ ปวดท้องและท้องบวมตับกำลังตกอยู่ในอันตราย ต่อด้วยสัญญาณที่ สี่ ปวดท้องและท้องบวมโดยไม่รู้สาเหตุ คุณเคยรู้สึกท้องตึง ปวดหน่วง หรือหนักเมื่อนอนตอนกลางคืนหรือไม่ ถ้าท้องคุณดูใหญ่ขึ้นโดยไม่ได้กินเยอะ นั่นอาจเป็นสัญญาณอันตรายจากตับ อย่าคิดว่าเป็นแค่อาการท้องอืด มาดูกันว่าทำไมสัญญาณนี้เกิดขึ้นและคุณต้องทำอะไร
นี่คือภาวะที่ท้องตึง ปวด หรือบวม ซึ่งเรียกว่าท้องมาน เมื่อของเหลวสะสมในช่องท้อง สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อตับเสียหายรุนแรง เช่น ในตับแข็งหรือตับอักเสบ ทำให้ความดันในหลอดเลือดของตับสูงขึ้น ดันของเหลวออกมา ผลคือท้องบวม ปวด โดยเฉพาะชัดเจนตอนกลางคืนเมื่อคุณนอน ลองนึกภาพตับเป็นเขื่อน ถ้าเขื่อนพัง น้ำจะท่วมและท้องคุณกลายเป็นทะเลสาบที่ไม่ต้องการ
ท้องมานเป็นสัญญาณของความเสียหายตับในระยะรุนแรง เช่น ตับแข็งหรือตับวาย ถ้าไม่แก้ไขทันเวลา อาจทำให้ติดเชื้อในช่องท้องหรือไตวาย ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต อาการปวดและท้องบวมไม่หายเอง และยิ่งปล่อยไว้นาน ตับยิ่งฟื้นตัวยาก ถ้าคุณเห็นท้องตึงผิดปกติ นั่นคือคำเตือนเร่งด่วนจากร่างกาย
ถ้าคุณรู้สึกท้องตึง ปวดหน่วง หรือดูใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะพร้อมกับเหนื่อยหรือตัวเหลือง ให้ระวัง ใช้มือกดท้องเบาๆ ถ้ารู้สึกแข็งหรือปวด อย่ารอช้าไปพบแพทย์ทันที และขออัลตราซาวนด์ท้องหรือตรวจเลือดเพื่อดูการทำงานของตับ ตอนนี้ให้ลดเกลือ งดเหล้า กินอาหารเบาๆ เช่น อาติโชก หรือโจ๊กข้าวโอ๊ต และพักผ่อนมากขึ้น เพื่อลดแรงกดดันให้ตับ
คุณเคยรู้สึกท้องตึงหรือปวดตอนกลางคืนหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับลำบาก เช่น กินเค็มมาก แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ความเสี่ยง ถ้ารู้เคล็ดลับลดอาการท้องบวม แชร์มาเลย
สัญญาณที่ห้า ขาและเท้าบวมตับกำลังมีปัญหา ต่อด้วยสัญญาณที่ห้า ขาและเท้าบวม คุณเคยสังเกตว่าขาหรือเท้าบวมหนัก โดยเฉพาะตอนกลางคืนเมื่อพักหรือไม่ อย่ารีบคิดว่าเป็นเพราะยืนนานหรืออากาศ อาการบวมนี้หรือที่เรียกว่าบวมน้ำ อาจเป็นสัญญาณเตือนจากตับที่กำลังมีปัญหา มาดูกันว่าทำไมมันเกิดขึ้นและคุณต้องทำอะไร
บวมน้ำคือภาวะที่ขาหรือเท้าบวม ตึง บางครั้งกดแล้วบุ๋ม สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อตับควบคุมของเหลวในร่างกายไม่ได้ มักเกิดจากตับอักเสบหรือตับแข็ง ความเสียหายของตับทำให้ผลิตโปรตีนอัลบูมินน้อยลง ส่งผลให้ของเหลวรั่วออกสู่เนื้อเยื่อ ทำให้เกิดอาการบวม โดยเฉพาะส่วนล่างของร่างกายตอนกลางคืน ลองนึกภาพตับเป็นวิศวกรควบคุมน้ำ ถ้าวิศวกรหละหลวม น้ำจะท่วม และขาของคุณกลายเป็นเหยื่อของน้ำท่วม
อาการขาและเท้าบวมไม่เพียงทำให้รู้สึกไม่สบาย แต่ยังเป็นสัญญาณของความเสียหายตับรุนแรง ถ้าไม่แก้ไข บวมน้ำอาจลาม พร้อมกับปัญหาอย่างหายใจลำบากหรือติดเชื้อ นี่คือคำเตือนว่าตับกำลังสูญเสียความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกาย และคุณต้องลงมือก่อนจะสายเกินไป
ถ้าขาหรือเท้าของคุณบวม พร้อมกับเหนื่อยหรือท้องตึง ให้ระวัง ตรวจโดยกดบริเวณที่บวม ถ้าบุ๋มนาน นั่นคือสัญญาณที่ต้องสนใจ ไปพบแพทย์ทันที ขอตรวจเลือดหาค่าอัลบูมิน หรืออัลตราซาวนด์ตับ ตอนนี้ให้ลดเกลือ ยกขาเมื่อนอน งดเหล้า และกินอาหารอย่างบนอกโคลี หรืออาร์ติโชกเพื่อช่วยตับ คุณเคยเห็นขาบวมตอนกลางคืนหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับเหนื่อย เช่น กินเค็มมาก แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ปัญหา ถ้ารู้เคล็ดลับลดอาการบวม แชร์มาเลย
สัญญาณที่หก นอนไม่หลับและหลับยากตับทำให้การนอนวุ่นวาย ต่อด้วยสัญญาณที่หก นอนไม่หลับหรือหลับยาก คุณเคยกระสับกระส่ายเป็นชั่วโมง นอนไม่หลับทั้งที่ร่างกายเหนื่อยล้า หรือตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้หรือไม่ อย่ารีบโทษความเครียดหรือกาแฟ ถ้าคืนที่นอนไม่หลับนี้ยาวนาน โดยเฉพาะตอนกลางคืน ตับอาจกำลังแอบก่อกวน มาดูกันว่าทำไมและคุณต้องทำอะไร
นี่คือภาวะที่หลับยาก หลับไม่สนิท หรือตื่นบ่อย โดยเฉพาะในคนที่มีตับอ่อนแอ ตับช่วยควบคุมจังหวะชีวภาพ และขจัดสารพิษ เมื่อตับเสียหายเช่น ในตับอักเสบ หรือตับไขมันสารพิษสะสมในเลือด อาจรบกวนสมอง ทำให้การนอนสะดุด ลองนึกภาพตับเป็นคนตั้งนาฬิกา ถ้านาฬิกาพัง จังหวะร่างกายจะคลาดเคลื่อน และการนอนกลายเป็นเหยื่อ
การนอนไม่หลับไม่เพียงทำให้คุณเหนื่อย มันอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความเสียหายตับ โดยเฉพาะในคนที่ดื่มเหล้าบ่อย สารพิษที่สะสมจากตับที่อ่อนแออาจรบกวนระบบประสาท ทำให้หลับยากต่อเนื่อง ถ้าไม่แก้ไข ภาวะนี้ทำให้ตับตึงเครียดมากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงตับแข็งหรือตับวาย การนอนไม่หลับคือคำเตือนที่คุณไม่ควรมองข้าม
ถ้าคุณนอนไม่หลับบ่อย พร้อมกับเหนื่อยตอนกลางวันหรือคันผิว ให้ระวัง จดบันทึกการนอน สองถึงสาม วัน ถ้านอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงต่อคืน นั่นคือสัญญาณที่ต้องสนใจ ไปพบแพทย์ ขอตรวจเลือดหาค่าเอนไซม์ตับหรือสารพิษ ตอนนี้งดเหล้า ลดกาแฟ กินอาหารเบาๆ เช่น อาร์ติโชกหรือโจ๊ก และลองผ่อนคลายก่อนนอนด้วยการหายใจลึกๆ
คุณเคยกระสับกระส่ายนอนไม่หลับตอนกลางคืนหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับเหนื่อย เช่น ดื่มเหล้ายามดึก แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ปัญหา ถ้ามีเคล็ดลับปรับปรุงการนอน แชร์มาเลย
สัญญาณที่ เจ็ด เหงื่อออกตอนกลางคืนตับกำลังทำงานหนักเกินไป เรามาถึงสัญญาณสุดท้าย เหงื่อออกตอนกลางคืน คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึก เสื้อผ้าเปียกชุ่มเหงื่อทั้งที่ห้องเย็นหรือไม่ อย่าคิดว่าเป็นเพราะร้อนในหรือฝันตื่นเต้น ถ้าภาวะนี้เกิดขึ้นบ่อย ตับอาจกำลังดิ้นรนเพื่อรักษาร่างกายให้สมดุล มาสำรวจกันว่าทำไมและคุณต้องทำอะไร
นี่คือการที่คุณเหงื่อออกมากตอนกลางคืน ทำให้เสื้อผ้าหรือผ้าปูที่นอนเปียกชุ่ม แม้ไม่อบอ้าว ตับช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายโดยจัดการสารพิษและฮอร์โมน เมื่อตับอ่อนแอเช่นในตับไขมันหรือตับอักเสบ มันควบคุมอุณหภูมิไม่ดี นำไปสู่อาการเหงื่อออกผิดปกติ ลองนึกภาพตับเป็นเครื่องปรับอากาศถ้าพัง ความร้อนในร่างกายจะเสียสมดุล และคุณเปียกชุ่มตอนกลางคืน
การเหงื่อออกตอนกลางคืนอาจบ่งบอกว่าตับกำลังรับภาระหนัก โดยเฉพาะถ้าคุณมีวิถีชีวิตที่ดื่มเหล้าหรือกินอาหารมันมาก ถ้าไม่แก้ไข ตับจะอ่อนแอลง เพิ่มความเสี่ยงตับแข็งหรือตับวาย สัญญาณนี้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปัญหาอื่น ดังนั้น ถ้ามันยาวนาน คุณต้องตรวจเพื่อปกป้องตับ
ถ้าคุณเหงื่อออกตอนกลางคืนบ่อย พร้อมกับเหนื่อยหรือคันผิว ให้ระวัง ตรวจโดยทำให้ห้องเย็นและใส่เสื้อผ้าบาง ถ้ายังเปียกชุ่ม นั่นคือสัญญาณที่ต้องสนใจไปพบแพทย์ ขอตรวจค่าเอนไซม์ตับหรืออัลตราซาวนด์ตอนนี้ลดอาหารทอด ดื่มน้ำให้เพียงพอ กินอาหารอย่างหัวบีทหรืออาร์ติโชก และนอนให้พอเพื่อช่วยตับ คุณเคยตื่นมาเปียกชุ่มเหงื่อตอนกลางคืนหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้ตับเหนื่อย เช่น กินอาหารมันตอนดึก แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นรับรู้ปัญหา ถ้ามีเคล็ดลับดูแลตับ แชร์มาเลย
เราเพิ่งผ่าน เจ็ด สัญญาณเตือนของโรคตับตอนกลางคืน จากการเบื่ออาหาร คันผิว ตัวเหลือง ไปจนถึงเหงื่อออกผิดปกติ แต่ละสัญญาณคือเสียงร้องขอจากตับอวัยวะที่ปกป้องคุณอย่างเงียบๆทุกวัน อย่ารอจนสายเกินไป วันนี้ ฟังร่างกายลดเหล้ากินอาหารเพื่อสุขภาพ และไปตรวจถ้ามีสัญญาณใดๆ สุขภาพตับคือกุญแจสู่ชีวิตที่สมบูรณ์
สัญญาณไหนที่คุณกังวลที่สุด คอมเมนต์บอกเราและแชร์ว่าคุณจะทำอะไรเพื่อปกป้องตับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน เราจะสร้างชุมชนที่แข็งแรงขึ้น เจอกันในวิดีโอหน้า